เอาละครับกลับมาสู่เกมกำแพงซ่ากันต่อนะฮะแน่นอนนะครับวันนี้นะฮะทีมสีน้ำเงินเป็นแชมป์ The winner และในรอบนี้นะฮะจะได้เงินอีก หนึ่งหมื่น บาทหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะจะได้ก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยนะฮะต้องผ่านกำแพงโบนัสไปให้ได้นะฮะคุณจะได้อีก หนึ่งหมื่น บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์นะฮะปกติเล่นกีฬาไหม
ครับผมไม่ค่อยได้เล่นครับ
ไม่ค่อยได้เล่นเหรอฮะเล่นกีฬาบ้างไหมฮะ
เล่นครับเล่น
เล่นอะไรบ้างครับ
เล่นฟุตบอลครับ
ฟุตบอลนะฮะ
แข่งทุกวันครับ
ว่ายน้ำนะฮะกีฬาคือยาที่วิเศษนะฮะสามารถรักษาร่างกายเราได้พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเชิญที่ Play Area เอาละครับถ้าหากคุณรอดไปได้ หนึ่งหมื่น บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์เป็นของคุณทันทีเลยนะครับพร้อมไหมครับ สีน้ำเงินพร้อมไหมฮะพร้อมถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
ภาพช้ามาเลยครับ สังเกตดูครับว่าพวกเขาตกใจแค่ไหนตอนเจอกำแพงของเราแหม่ดูสิครับ <laughs> รูปนี้นะครับเป็นรูปของคนกำลังเตะฟุตบอลกันอยู่ ซึ่งทั้งสามคนครับก็วางตัวรูใครรูมันตารูคุณแพทสิครับแหม่น้องไม่เคยเตะบอลมาก่อนท่าทางก็เลยเกเกกังกังชนกำแพงหักตกน้ำแบบนี้แหละครับ <laughs> สองหนุ่มของเรารอดไปได้ปล่อยหนึ่งสาวล่วงน้ำโบนัสก็เลยไม่แตกไม่ได้แจกอีกหนึ่งหมื่นบาทอีกแล้วแม่เสียดายจริงๆ
เป็นคนเดียวเลยที่ตกลงไปนะฮะรู้สึกยังไงบ้าง
เย็นดีค่ะ
เย็นดีนะฮะเอาละฮะสรุปกันนิดนึงนะฮะสรุปแล้วนะครับทีมสีน้ำเงินนะฮะไม่ได้รับ หนึ่งหมื่น บาทจากกาแฟเนเจอร์กิฟต์นะครับ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับทีมสีแดงนะเอ๋นะฮะวันหลังมาอีกนะครับ
มาอีกมาอีก
นะฮะทีมสีแดงขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณทีมแชมเปี้ยนของเรานะฮะถึงแม้ไม่ได้เงินกลับไปอีก หนึ่งหมื่นนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นแชมป์สมศักดิ์ศรีจริงๆนะฮะขอบคุณคุณโจอี้นะฮะและทีมสีน้ำเงินขอบคุณครับ แน่นอนนะครับและต้องขอขอบคุณนะสำหรับสระว่ายน้ำ เจ ดี Pool และกาแฟเนเจอร์กิฟต์ คุณผู้ชมอยู่ทางบ้านท่านใดนะสนใจอยากมาร่วมเล่นรายการแบบนี้นะฮะก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 นะฮะ ดอท HoleInTheWallThailand ดอท คอม นะฮะหรือว่าอยากทราบข้อมูลข่าวสารอะไรเกี่ยวกับรายการของเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โฮลอินเดอะวอลล์ไทยแลนด์ นะฮะเอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับประเทศไทยของเรานะครับกำลังประสบปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมในหลาย ๆ พื้นที่นะครับรายการของเรานะครับเกมกำแพงซ่าก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการบริจาคโฟมที่ใช้ในการแข่งขันของเราเนี่ยนะครับให้กับผู้ประสบภัยด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากเป็นส่วนหนึ่งกับเรานะฮะก็สามารถบริจาคเงินตามเลขที่บัญชีที่อยู่ด้านล่างนี้ได้นะครับเราคนไทยอย่าทิ้งกันนะครับ